ครับวันนี้เรามาที่วังบัวแดงนะฮะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนิดนะฮะ
มีพุงมีพุง
เอออันนี้ก็เป็นสระปลานะฮะ
เอาหนึ่ง
อันนี้ก็เป็น
สอง
อ่าดูบรรยากาศนะฮะแต่ก่อนก็คือบูมนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะแต่ตอนนี้ต้องมาบูรณาการนะฮะ อันนี้ทีมผู้บริหาร RAS นะฮะ แล้วมาจะดูที่วังบัวแดงนะฮะโอ้โหนะฮะ พันห้าร้อยไร่นะฮะ ครับ ก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากนะฮะวังบัวแดง จังหวัดหนองคาย